เอาหญ้ามากองเนาะ ออมสิน ออมสินเป๋นบ้าเนี่ย ออมสินนี่ ฮะ เหรอ เหรอ ตุ้มฮ้องเนี่ย ไปตุ้มฮ้องตั๋วเนี่ย ตุ้มฮ้องออมสินว่ะ ไม่สนใจ๋เลยเนี่ย จะสนใจ๋แล้ว เนาะ เนาะ <coughs> เนาะ เนาะ จะนอนเนี่ย บึดนอนเนี่ย เอาหญ้ามากองนี่ คงจะนอนเนี่ย เนี่ย ปอละก้า ออมสินเอ๋ย ปอละ เหนื่อยอะ หืม ดู ดู โอ้ ดังตุ้ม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  นั่น นั่น โอ้ แจ ออมสินแจวันนี้ เฮ้ย ข้าฮ้องลึ่งลึ่งกั๋วกั๋นนั่น ออมสิน เหรอ บึดจะนอนนี่ฝนตกนะ ฝนตกใส่หนาหัว โอ้ เหรอ ดู นี่ต่อ ออมสินเน็ตขนาด ออมสินเอ๋ย ดู ดู เจ้าแม่เข้าบ้านเนี่ยไปฮับแม่ประตู๋ฮั้วอยู่ พอแลงมาหน่อยเป๋นแล้วอะ ปอละเด้อ ปอเนาะ ปอละนอนเหีย น้ำเจ้าวันนี้ออมสิน ฮะ อาบน้ำเจ้าเต๊อะเจ้าว่า ลุกขึ้นนะ ลุกขึ้นเหรอ ลุกขึ้น ลุกขึ้น จะลุกขึ้นเร็ว เดี๋ยวจะเอาหูปหื้อปี้ตุ้มนี่ ใจ๋ ออมสินลุกขึ้นก่ะ ออมสินลุกขึ้น ลุกขึ้น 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 เออนะ เออนะ บอกลุกขึ้นนอนลงแหม เย็นเนาะ เย็นสบายแต๊ ฮะ ออมสินอาบน้ำเย็นสบายดีแต๊ โอ้ ปื้นเนาะ ปื้นลายปู้นเนาะ ปื้นไปลายปู้นเนาะ ปื้นไปเหรอ
ติดคอ
เออ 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 กั๋วยัง ฮะ มันเดียมก่ะ เอา ปอละ ปอละ โอเค ปอละ